สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เป็นศูนย์กลางการศึกษาระดับอุดมศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของอนุภาคลุ่มน้ำโขง และยังเป็นองค์กรชั้นนำที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ มุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพในการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวม และพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสู่สากล เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรีและปริญญาโท หลักสูตรที่เปิดสอนได้แก่ หนึ่ง สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ รับผิดชอบหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตที่ให้ความรู้ด้านการตรวจโรค วินิจฉัย บำบัด และการรักษาโรคเป็นต้น โดยอาศัยองค์ความรู้ทางการแพทย์ไทยหลายด้านมารวมกัน สอง การแพทย์แผนจีน รับผิดชอบหลักสูตรการแพทย์แผนจีนบัณฑิตที่ดูแลสุขภาพประชาชนด้วยศาสตร์จีน เช่น การฝังเข็ม นวดจีน และการครอบแก้วสุญญากาศเป็นต้น สาม สาขากายภาพบำบัด รับผิดชอบหลักสูตรกายภาพบำบัดบัณฑิต ที่เป็นผู้ตรวจประเมิน วินิจฉัย บำบัดความบกพร่อง และฟื้นฟูความเสื่อมสภาพของร่างกาย รวมทั้งส่งเสริมสุขภาพร่างกาย และจิตใจอย่างเป็นองค์รวม สี่ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ รับผิดชอบหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ที่เน้นความรู้ ทักษะในการวางแผนวิเคราะห์การฝึกฝน และแข่งขันสำหรับนักกีฬาและประชาชน ห้า สาขาสาธารณสุขศาสตร์ รับผิดชอบ สี่ หลักสูตรคือ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต ที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และความสามารถในการส่งเสริม และจัดการด้านสุขภาพของประชาชน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชา อาชีวอนามัย และความปลอดภัยที่ดูแล ป้องกัน และส่งเสริมสุขภาพของผู้ประกอบอาชีพ ให้สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้มีคุณภาพเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต ที่เน้นผลิตมหาบัณฑิตทางด้านระบาดวิทยาและการจัดการสุขภาพ
เราจะมุ่งที่พัฒนานักศึกษาให้เป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพควบคู่ไปกับคุณธรรม ซึ่งจะมีการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้ในการสอนสำหรับอนาคตของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพหรือก้าวต่อไป สิ่งที่เราเน้นที่สุดก็คือในการสร้างศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการในด้านต่างๆ
เรามุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนโดยผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นักศึกษาจะได้ปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ และฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสายงาน อีกทั้งยังมีกิจกรรมการส่งเสริมคุณภาพนักศึกษา อาทิเช่น กิจกรรมรับน้อง กิจกรรมไหว้ครู งานกีฬา และกิจกรรมชมรมต่างๆ เรามุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพในการให้บริการสุขภาพแบบองค์รวม และพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสู่สากล คิดเชิงระบบเป็นนิจ จิตสาธารณะ และนักจัดการสุขภาพมืออาชีพระดับสากล สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง